สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับในวันที่อากาศอบอุ่นนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งมาพามาดูเส้นที่มันมีส่วนสำคัญ เวลามันทำงานคู่กันนะครับ ทำงานคู่กัน เอาประมาณ 2-3 เส้นนะ ก็เส้นสามสารเสือหรือเส้น พุทธเส้นวาสนาเส้นธุรกิจเส้นอาทิตย์นั่นแหละนะครับ จะตั้งจะเรียกยังไงก็สุดแท้แต่ผมจะตั้งไปนี่แหละ แต่จะมาพูดถึงการทำงานของไอ้ตัว 2-3 เส้นนี้เวลาทำงานคู่กันนะครับ เอาอย่างภาพแรกนี้เลยนะครับภาพแรกเนี่ย ก็จะมีเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์แล้วก็เส้นธุรกิจ เส้นวาสนาก็จะแทนด้วยเส้นสีน้ำเงิน นะครับเส้นอาทิตย์ก็สีแดงเส้นธุรกิจก็จะแทนด้วยเส้นสีฟ้านะครับ เส้นวาสนาเกิดที่เส้นชีวิตนะครับก็จะมีเส้นอาทิตย์ที่เกิดที่เส้นชีวิตด้วยเช่นกันหมายถึง วาสนาการทำงานการหารายได้ต้องใช้ทั้งแรงกาย บวกความรู้ความสามารถความสร้างสรรค์ประสบการณ์ของตัวเองด้วย ทางด้านศิลปะด้วยในการหาเงิน และมีทั้งเส้นวาสนาออกมาจากเส้นชีวิตอีกด้วย ไม่ใช่แค่อาศัยแค่ความตั้งใจอย่างเดียวนะครับ เรียกว่ามันต้องมีทั้งการเรียนรู้ ความรู้เพิ่มเติมเพิ่มทักษะ และรวมไปถึงการฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญ จึงจะนำมาซึ่ง รายได้และชื่อเสียงและก็การยอมรับจากสังคมด้วยอีกทางหนึ่ง ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่า ลาภผลทางการเงิน จึงจะก่อเกิดเป็นผลตามมา และยังมีเส้นธุรกิจซึ่งแทนเส้นสีฟ้านั่น เกิดขึ้นมาอีกอันนี้คือเรียกว่าการบริหาร การจัดการด้วยตนเอง การเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นๆทั่วไปทางด้านสังคม หรือการเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง มิตรสหายต่างๆ ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จในด้านการเงินด้วยเช่นกัน หากรวมความหมายนะครับรวมความหมาย3เส้นนี้เข้าด้วยกันมันก็คือ การงานที่ต้องอาศัยความรู้ความสามารถทักษะฝีมือของตนเอง
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ในการสร้างรายได้ที่เกี่ยวกับ งานที่มีเรื่องของความสวยความงามความสร้างสรรค์ทำออกมาให้ดูดี และเป็นที่พึงพอใจแก่มวลชนทั้งหลาย จึงจะนำมาซึ่งรายได้ที่ดีและชื่อเสียงและการยอมรับอีกด้วย ให้แก่กับผู้ที่เป็นเจ้าของมือนะครับ และก็ด้านบนเนินอาทิตย์นั้นก็จะมีเส้นบนเนินอาทิตย์แตกเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆหลายๆเส้น มันก็บอกถึงที่ไปที่มาของการเงินว่าไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ เป็นเงินก้อนเล็กๆแต่มาได้แบบซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น3เส้นนี้มันจะให้ผลดีมากน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับอาชีพที่เลือกทำ ลักษณะแบบนี้ ที่ในตัวเส้นมันบอกว่างานที่ต้องอาศัยฝีมือประสบการณ์ความรู้ความสามารถของตัวเองด้วยใช่ไหม นั่นหมายความว่า อาจจะเป็นงานด้านของความสวยความงามก็ได้ งานฝีมือเย็บปักถักร้อยก็ได้ งานแสดงก็ได้เหมือนกันนะครับก็มันต้องใช้เรือนร่างใช้ร่างกายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ใช้ฝีมือประสบการณ์ด้วยนะก็หลายอาชีพงานช่างงานศิลป์ก็ได้หมดนะครับ ถ้าเป็นด้านก่อสร้างอาจจะเป็นช่าง ฝีมือช่างปูนช่างไม้ก็ได้อีกมันก็แล้วแต่ว่า จะบวก มันขึ้นอยู่กับว่าจะทำอาชีพอะไร เพราะว่าแนวเส้นมันก็บอกอยู่ว่ามันจะเกี่ยวกับความรู้ความสามารถทักษะฝีมือ ความรู้ในตัวเองที่เราเรียนมาที่ฝึกฝนมาด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้คือในรูปแบบของมือภาพที่1
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ครับทีนี้ก็มาถึงรูปแบบของลักษณะของภาพมือที่2นะครับก็คือจะมีเส้นวาสนายาว จากส้นข้อมือถึงเส้นหัวใจอยู่ใต้เนินเสา เป็นเส้นวาสนาที่ได้ดั่งใจมีความพึงพอใจในระดับหนึ่ง ได้ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนเส้นวาสนาตัวนี้นะเดี๋ยวจะมีอธิบายเพิ่มนะครับ และจะมีเส้นพุทธหรือเส้นธุรกิจงอกออกจากเส้นวาสนาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะต่อขึ้นไปตามที่ขีดให้ดูก็จะเป็นเส้นสีฟ้า จะแทนด้วยเส้นธุรกิจเส้นสีน้ำเงินจะแทนด้วยเส้นวาสนา ส่วนเส้นสีแดงก็จะแทนด้วยเส้นอาทิตย์เส้นอิทธิพลนะครับ เส้นธุรกิจที่ว่านี้มันก็ยาวเข้าถึงเนินพุธนะครับ เส้นนี้อาจจะยาวบ้างสั้นบ้างซ้อนกันบ้าง แต่ถ้าเป็นเส้นเดี่ยว ความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกลักษณะหนึ่งเหมือนกัน แต่ในที่นี้จะกล่าวถึงพูดถึงวาสนาที่เป็นเส้น จะกล่าวถึงวาสนากับเส้นพุทธหรือเส้นธุรกิจ ที่ มีมากกว่า1เส้นสั้นๆซ้อนๆกันตามที่ขีดให้ดูนะครับ อย่างเส้นวาสนาเส้น สีน้ำเงินกับเส้นสีแดงนี่ทำงานร่วมกันเนี่ย มันก็หมายความว่าเป็นงานที่ต้องใช้แรงกายเข้ามาบวกด้วยเหมือนกัน และเมื่อบวกกับเส้นธุรกิจก็หมายความว่างานที่ทำร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนอื่นด้วย หากเป็นงานที่ต้องใช้แรง มันก็มักจะอยู่บนมือนะมักจะอยู่บนมือที่หนาๆใหญ่ๆนิ้วดูแข็งๆทุกนิ้วนะเส้นวาสนาก็จะลากผ่านที่ละลำบากขึ้นไปตามในภาพที่ขีดให้ดู เช่นงานที่จะเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็อาจจะเป็นงานในลักษณะ เป็นแม่บ้านทำความสะอาด งานนวด แผนไทยแผนโบราณในพวกนี้นะครับ หากมีเส้นธุรกิจเข้ามาร่วมด้วย เกิดที่เส้นวาสนาขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งคุณอาจจะเคยได้ทำงานร่วมกันกับบุคคลอื่น เปิดเป็นร้านค้าร้านขายก็ได้ นะครับ งานขายที่อยู่ในร้านนั่นแหละก็สามารถที่จะทำมาแนวลักษณะแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน และเพิ่มเติมคนที่มีเส้นอาทิตย์ออกจากเส้นชีวิตเนี่ยนะไม่ว่าจะมือใครก็แล้วแต่ มันหมายถึงฝีมือความสามารถความรู้ บุคคลนั้นจะมีความรู้ดีนะมีความรู้ความสามารถในการทำมาหากิน จะเป็นงานส่วนตัวนั่นแหละโดยส่วนมากแล้วมักจะเป็นงานฝีมือนะครับ ตามภาพตัวอย่างเนี่ยมันก็จะมี3เส้นหลักๆที่เห็น ก็คือวาสนาอาทิตย์และก็เส้นธุรกิจทำงานร่วมกัน การที่เส้นพุธมันแตกไม่ได้เป็นเส้นหนึ่งเส้นเดียว การค้าการขายการติดต่อมันเป็นการบริหารจัดการที่ทำร่วมกับบุคคลอื่นด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนอธิบายเพิ่มเติมก็คือจุดที่มีเส้นวาสนา ชนที่เส้นหัวใจ นะครับในภาพที่2และภาพที่3ที่จะนำเสนอต่อไปนี่นะ จุดที่เส้นวาสนาชนหมายความว่าชื่อของมัน บางท่านจะเรียกว่าเป็นวาสนาเย็นใจ หรือได้ดั่งใจในที่นี้ มันก็คือ การที่มีเส้นวาสนาชนในตำแหน่งนั้นหมายความว่าเจ้าของมือ จะทำอะไรก็แล้วแต่จะเป็นผู้ที่สามารถรู้สึกปรับเปลี่ยนปรับความรู้สึกให้ยอมรับกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตได้โดยง่าย มีการทำความเข้าใจ มันคือการรู้จักปรับเปลี่ยนอารมณ์ เพราะว่าคนเราทุกคนนะมันไม่มีใครที่ต้องการแค่เล็กๆน้อยๆอยากจะร่ำอยากจะรวยทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าผู้ที่มีเส้นวาสนามาชนใต้เส้นหัวใจมันคือการรู้จักยอมรับ การรู้จักปรับเปลี่ยนอารมณ์ปรับความรู้สึก คือการยอมรับกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นคือการปรับอารมณ์ความรู้สึกเป็นยอมรับกับเหตุการณ์ได้นั่นแหละครับมันเลยหมายความว่าพึงพอใจเย็นใจไม่ร้อนรนมากเพราะรู้จักที่จะ ปรับเปลี่ยนอารมณ์นั่นแหละคือความจริงในการที่เส้นมันทำงานกับความรู้สึกของคนจะเป็นแบบนั้นมากกว่า อันนี้คือเป็นการขยายความของเส้นออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ